นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะคะ คลิปดวงชะตาของท่านประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2564 มาแล้วค่ะ ก็ครูจะใช้วิชาเลข 7 ตัว 4 ฐานเช่นเดิมเป็นการชะตาในการเปิดรหัสดวงชะตาของคุณนะคะ ในวันนี้จะได้รหัสอะไรนะคะ ได้ 2 นะคะ 5 257 นะคะ 257 นะ เลขเด่นของคุณในวันนี้ก็คือ 2 5 7 ค่ะ 257 361 นะคะ เดี๋ยวสักครู่ 361 472 513 624 735 146ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในเรื่องของทางด้านการงานของคุณกันก่อน การงานของคุณเป็นดาวพระจันทร์นะคะ กัมมะปุตตะ อัตตะนะคะ กัมมะสัมพันธ์ถึงอัตตะ กัมมะอัตตะ วันนี้ความคิดความอ่านในเรื่องของทางด้านการงานของคุณค่อนข้างที่จะ มี ไอเดีย มีจินตนาการนะคะ มีมูดในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำงานของคุณในวันนี้ แต่ถามว่าอารมณ์มันดีไหม ครูต้องใช้คำว่ายังไงดี ถ้ามันจินตนาการไอเดียแปลกๆใหม่ๆ มันก็ดีนะ เพราะว่ามันสัมพันธ์ถึงปุตตะ ปุตตะคือสิ่งใหม่ คิดใหม่ทำใหม่นะคะ ในเรื่องของกัมมะปุตตะนะคะ การคิดริเริ่มการงานอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ได้ขึ้นมาใหม่เพราะว่าฐานเป็น 13 มหาอุดนะคะ 13 มหาอุดการเปลี่ยนแปลงนี้ไปสัมพันธ์ถึงกำลังพระจันทร์อยู่ที่ทาสาเป็นดาวพฤหัสนะคะ ทาสาสัมพันธ์ถึงตันุและปิตา ฉะนั้นนะคะ ในการงานของคุณในวันนี้ คิดและลงมือทำนะคะไอเดียอะไรที่คุณคิดแปลกๆใหม่ๆการคิดเริ่มต้นอะไรก็ตามแต่นะคะคิดแล้วอย่าลังเลสงสัย ทำไปแก้ไปในที่รักของครูทำไปแก้ไปเพราะคุณจะมารอให้มันคิดและมันดีที่สุดมัน perfect ที่สุดเป็นไปบ่ได้นะเจ้ามันไม่มีอะไรที่แบบ เฮ้ยทำแล้วมันออกมาดีเลยทันทีเป๊ะๆไปหมดนะคะฉะนั้น ทำไปแล้วมันถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็ทำไปแก้ไปนะคะแล้วสุดท้ายถ้าเราทำไปเรื่อยๆเราจะเกิดความเชี่ยวชาญและเราสามารถที่จะคาดคะเนได้ว่ามันทำต่อไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะเห็นถึงความผิดพลาดที่มาแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขในการทำงานของคุณในวันนี้นะคะ และดาวจันทร์ตั้งอยู่บนฐาน13มหาอุดมันคือดาวจันทร์จริงๆมันคือความโลเลแต่วันนี้คุณอาจจะแบบ ใช้ความโลเลตรงนั้นเป็นในเรื่องของ จินตนาการนะคะ จินตนาการนู่นนี่นั่นแล้วก็เด็ดขาดไปเลยนะคะวันนี้ มันจะเป็นอะไรที่คุณมีสตินะคะการลงมือทำแบบมีสติแต่อาศัยจินตนาการที่กว้างไกลในเรื่องของนะคะในการทำงานวันนี้ของคุณเข้ามาช่วยนะคะและถามว่า ทำไปแล้วมันดีไหมมันก็ดีนะคะเพราะว่า ไปสัมพันธ์ถึง ปิตาปิตามันอยู่ในระดับข้างบนนะระดับแถวหน้าระบบเจ้าไปถึงระดับ ตำแหน่ง สูงๆขึ้นไปหรือความก้าวหน้าในชีวิตก็ได้นะคะในวันนี้ในเรื่องของทางด้านการงานของคุณนะคะ สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของ การบริการอะไรเงี้ยวันนี้ถ้าคุณนะคะ ไม่เขาเรียกว่ายังไงอะ มีใจรักในงานบริการจริงๆมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้อารมณ์ของคุณมันจะไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะนะฉะนั้นถ้า อะไรที่มันตึงเกินไปก็ปรับลดลอนทอนมาบ้างนะคะเพราะว่าจันทร์มันทำฐานกำลัง13มหาอุดมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบ มีอะไรกระทบสะกิดนิดสะกิดหน่อยไม่ได้มันจะแบบ สะกิดมาแล้วฟังแล้วมันไม่เข้าหูคุณก็อาจจะนะคะแรงไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูในส่วนของการเงินการเงินเป็นดาวพระศุกร์เป็นดาวในเรื่องของทางด้านการเงินโดยตรงเลยนะคะ กระดุมพระไปสัมพันธ์ถึงทาสีนะคะมาตากระดุมพระทาสีนะคะมาตากระดุมพระก็ แล้วก็วันนี้ทางด้านการเงินของคุณถ้า คุณภาพดาวเป็นราชาโชคแต่ถ้าลากลงเนี่ยเป็นดาวกำลังของพระเสาร์พระเสาร์พุ่งไปที่มรณะสาชะและโภคาวันนี้การเงินของคุณก็อาจจะเป็นไปในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเป็นในเรื่องของการดูแลนะคะ คนในบ้านของคุณก็ได้คนในปกครองของคุณก็ได้นะคะทาสีก็คือบุตร บริวารลูกน้องอะไรของคุณก็ได้นะคนในการดูแลคนใน การปกครองของคุณหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ได้นะคะ และ สัมพันธ์ถึงศาสตร์ชะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะการเดินทางระยะใกล้วันนี้บางคนก็อาจจะใช้เงินนะคะไปในเรื่องของการเดินทางไปกินไปเที่ยวนะคะก็ได้นะคะก็ได้ แต่ว่าใช้เงินออกไปเยอะนะศุกร์เสาร์กระเป๋าฉีกในที่รักของครูเพราะว่ากระดุมพระลากลงเป็นดาวพระเสาร์นะคะศุกร์เสาร์กระเป๋าฉีกใช้เงินไปเยอะหรือว่าอาจจะเป็นแบบบางคนบอกว่าเครียดเครียดมากเลยเครียดมีเงินอยู่เท่านี้แต่อยากจะเอาเงินตัวเนี้ยไปสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะอะไรแบบนี้ก็เหมือนกับว่า ก็เข้าใจว่าถ้าไปกินไปเที่ยวแล้วก็อาจจะต้องมาประหยัดใช้สอยในเรื่องของการ ใช้เงินในแต่ละวันแต่ก็ยอมที่จะนะคะไปเพื่อผ่อนคลายอะไรก็ได้นะคะ ก็ได้นะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของเรื่องรถเรื่องราของคุณก็ได้สาชาหมายถึงเรื่องรถก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มาดูในส่วนของ เดี๋ยวสักครู่นะดูดาวชิ่งดาวพระเสาร์ชิ่งไปที่สุภะนะคะสุภะคือการเดินทางไกลก็ได้พันธุนะ แล้วก็มัชฌิมานั่นแหละอย่างที่ครูบอกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลครอบครัวนะคะการเดินทางหรือการดูแลเรื่องรถเรื่องลานะคะปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะคะบางคนไม่ได้ไปเที่ยวแต่ว่าทำบ้านให้มันสวยขึ้นอาจจะซื้อต้นไม้เข้ามาประดับอะไรอย่างนี้นะคะตกแต่งบ้านให้มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นซ่อมแซมในเรื่องของระบบไฟฟ้าในบ้านก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะซื้อ ตู้เย็นใหม่นะ <laughs> เตารีดใหม่อะไรก็ว่ากันไปแต่ปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอยอะไรในบ้านของคุณให้มันดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะโภคาหมายถึงความเป็นอยู่ การ เขาเรียกว่าทรัพยากรของคุณก็ได้ที่คุณใช้สอยอยู่นะคะ มาดูในส่วนของสุภาพกันบ้างสุภาพเป็นดาวพระอังคารเสียถึง2ภพก็คือหินะอารินะคะนั้นระมัดระวังในเรื่องของของมีคมนะคะของมีคมมีดบาดหรือว่าเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะต้องระมัดระวังหรือเกี่ยวกับฟันนะคะ กระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นนิ้วมือนิ้วเท้าจมูกหน้าผากนะคะอะไรเช่นนี้เกี่ยวกับฟันบางคนไปจัดฟันก็ได้นะคะดาวพระเสาร์อยู่ในภพมรณะอาจจะเป็นในเรื่องผดผื่นคันภูมิแพ้นะคะกล้ามเนื้อเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวคันเนื้อคันตัวปวดไมเกรนนะวันนี้อะไรประมาณนี้เพราะว่าอังคารมันก็เสียดาวเสาร์มันก็เสียเสาร์หมายถึงความเครียดด้วยวันนี้บริหารจัดการความเครียดของคุณให้ดีๆนะคะพุธหมายถึงนะคะดาวพุธอยู่ในภพพยะพยะนี่คือการเจ็บป่วยโดยตรงเลยดาวพุธเสียก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินเกี่ยวกับปากนะคะโรคปากกับคอลำไส้กระเพาะอาหารนะคะเรื่องที่เกี่ยวกับในเรื่องของ เดี๋ยวนะ ดาวพุธนะคะปากเป็นเริมก็ได้ร้อนในอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะที่รักของครูก็ดูแลสุขภาพดีๆบางคนก็อาจจะถือโอกาสเป็นเรื่องของการจัดฟันได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าดาวโดยรวมแล้วมันเกี่ยวข้องในเรื่องของ กระดูกอะนะคะแล้วก็ปากนะคะกระดูกกับปากมันก็คือฟันนั่นเองนะคะที่เราของครู มาดูในส่วนของทางด้านความรักของคนที่มีคู่กันก่อนปัตตานีเป็นดาวพระพุธนะคะปัตตานีพยยะ นะคะถ้านั่งปัตตานีพยยะ แล้วก็ฐานกำลังของพระราหูด้วยวันนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผยนะคะไม่ใช่คุณก็คนรักนะคะ นะคะปิดบังเรื่องอะไร ก็ไม่รู้ละมีความลับต่อกันเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินอะไรก็ได้หรือว่าเรื่องกิ๊กเรื่องกั๊กได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครไม่มีก็อย่าไปหาเรื่องคนรักของคุณนะ <laughs> จะต้องไปบีบคั้นว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่าจะไประแวงสงสัยกันหรือว่าเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันการที่คุณจะไปพูดไปเคลียร์อะไรกับคนรักของคุณในวันนี้จำไม่ได้ไล่ไม่ทันนะเป็นปลาไหลใส่สเก็ตนะคะ ปลาไหลใส่สเก็ตยังไม่พอเอาน้ำมันราดตัวอีกด้วยนะคะเคลือบคาราเมลลงไปอีกนะคะ เงาวับจับตาเลยนะคะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะพูดถ้าจะคุยอะไรกันก็อย่าไปจับไล่จับไล่แบบให้ชิดกำแพงเลยอะไรเงี้ยเขาจะปฏิเสธทุกกระทงเลยทุกข้อหาเลยนะคะที่หลักของครูวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องราวที่ เดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่ครูขอดูสิกำลังพระพุทธ ไม่ไปไหนแต่ว่านั่นแหละบางคนก็มีกรณีของเรื่องรักทรงรักซ้อนก็นะถ้าอยากจะพูดอยากจะเคลียร์อะไรกันวันนี้ยกยอดไปก่อนอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งเคลียร์อะไรกันเลยวันนี้จะคุยกันไม่รู้เรื่องกับคนรักของคุณนะคะ มาดูในส่วนของคนโสดกันบ้างคนโสดดาวปุตตะเป็นดาวพระจันทร์นะคะปุตตะกัมมะ อัตตะปุตตะกัมมะนะคะเป็นดาวพระจันทร์ฐานรากลงเป็นพระราหูแล้วก็มาตรฐานดาวคุณภาพดาวก็เป็น13มหาอุดนะคะ นั้น วันนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะคือความลงโลเลอ่ะจันทร์คือความลังเลโลเลนะคะไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยจะลังเล ความคิดของคุณก็ลังเลความคิดนะคะอัตตะอัตตะคือตัวคุณนะสัมพันธ์ถึงกรรมะ คือคุณไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่หรือเปล่ากัมมะนะคือกรรมเก่า นะคุณไม่แน่ใจว่าคนเนี้ยนะแต่คุณมีความรู้สึกกับเขา มีความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นโกรธเป็นจะเป็นหมั่นไส้จะเป็นรักเป็นจะเป็นชอบจะเป็นอะไรก็ตามแต่คุณมีความรู้สึกกับเขาแต่คุณไม่แน่ใจว่า ใช่หรือเปล่าใช่ไหม จะเข้าไปคุยดีไหม อะไรประมาณมีความลังเลอยู่นะคะว่าจะเข้าไปดีหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญคุณไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่ นะคะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน นะคะวันนี้สำหรับคนโสดนะรหัสดวงชะตาของคุณเลขเด่นก็คือ257นะคะดูไว้เป็นไกด์ไลน์ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็ฝากติดตามคลิปช่องดูดวงของครูด้วยดูดวงรายวันตรงนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เผื่อมีคลิปอัปเดตในวันพรุ่งนี้จะได้ตามกันทันและถ้าสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวข้างล่างใต้คลิปนี้มีรายละเอียดเรียบร้อยแล้วติดต่อ ID Line จองคิวได้นะคะ ครูฝากประชาสัมพันธ์ฝากช่องครูดาว All Around You เป็นช่องที่เกี่ยวกับในการพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะ เป็นความรักรายเดือนนะคะ แต่ละราศีฝากไว้ด้วย แล้วก็เพจครูดาว All Around You แล้วก็เพจ รู้ดวงรายวันของครูด้วยนะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่เดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้โชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองการเงินไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย